อ่าสวัสดีครับผมกับเกม LINE Rangers คือผมทำคลิปแล้วเมื่อกี้ <laughs> เฮียไม่มีเสียง เป็นเฮียอะไรไม่รู้ ก็เลยเพิ่งจะต้องมาทำเสียงใหม่เนี่ยคือเอาคลิปเดิมแล้วก็มาอัด พูดตัวเอง อ่ะ ก็ดูมันแนะนำตัวไปเฮีย ไม่มีเสียง เซ็งเลย อ่าเนี่ยมันดู ผมก็แนะนำตัวผมคือใส่เกียร์ตามนี้ตามที่ผมใส่ก็ได้ผมคือมันเน้นตีไกลเยอะ อืม ตีใครก็ท่านคีก็ทีหนึ่งก็แตก ตีใกล้ผมหมื่นเออเจ็ดหมื่นพันกว่า เจ็ดหมื่นกว่า อ่าเนี่ยใกล้เปิดละ มาดูอะไรครับผมได้อะไรกันบ้าง เพื่อนๆจัดทีมตามผมมาได้ครับผม คือถ้าใส่ตัวตัวบักใส่ทีม B ตัวแรกเนี่ย คือมันส่งเร็วไง ส่งเบาเร็วไง เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วผมถ้าบอทมันเล่นของเราเนี่ย มันโกงอยู่แล้ว คือมันส่งตัวแปดดาวออกทีละสามสี่ตัว คือแรกยังไงของเรามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นอยู่แล้ว อ่าเนี่ยมาส่งมาแล้วครับผม อ่าห้าร้อยรูบี้ผมก็เก็บนานใช้ได้นะ เอ้ยไม่นานลืม ผมเลื่อนจากเพชรสอง ขึ้นมาเพชรหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาแชมเปี้ยนหนึ่ง ก็ได้ละร้อยยี่สิบกับร้อยหกสิบเออร้อยสี่สิบกับร้อยหกสิบ แล้วก็ผมเปิดกล่องม่วง ได้ กล่องม่วงได้ร้อยรูบี้เนี่ยอ่ะเปิดกันแล้วผมไปลุ้นกันเลย สามเท่านะผมเพื่อนๆฟังด้วยว่าสามเท่านะมัน อีเวนต์มา ได้อะไรกันบ้างตัวแรก ตัวแรกเย็ดเค เอ เค <laughs> คือผมปวดหัวหัวร้อนเลยเอามาเพื่ออะไร เอ เค แปดดาวก็เหอะเมื่อก่อนอยากได้มากเล่นแรกๆคือตัวที่มันออกมาแรกๆคือโอ้โหเก่งไปไหนวะ ตอนนี้ก็ชินจิ ตัวเก่าแต่มาเพื่อ อยากได้เลผมคือในใจผมคืออยากได้เลไม่เลก็ไอตัว อะไรนะบับโลบับโลอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรผมก็จำไม่ได้ อะเลมันให้มาผมเลแต่มันเป็นเล ไอคอปเตอร์เล มันก็ให้ตามที่ผมขอมันคือเลไง เออมาลิมาลิกับเลที่มันบับโลครับผมสองจุดห้าวิกับสองวิมันก็ เออไม่ต่างกัน อ่าแกะเจ้าสำราญเจ็ดดาวนะครับผม คือผมอยากได้ตัวบับโลมากคือทีมผมไม่มีตัวบับโล อ่าเจ็ดดาวแล้ว อ่าคือตอนนั้นที่ผมพากในในเกมมันคือเสียงผมหลงมากเลยคือแม่งออกสุพรรณไม่ได้วะสัส แท้ที่จริงแล้วผมไม่ใช่คนสุพรรณนะครับผม แต่มัน พูดแบบมันช้ำใจอะครับเพื่อนๆ คือ มันจะทำมาเพื่ออะไรโอกาสลับอะ เอาตัวใหม่ก็ได้ มาริก็ได้เลก็ได้ คือมาริมัน ตอนนี้มันให้มาเจ็ดดาวคือ ผมก็พยายามจะทำแล้วนะ แต่ว่ามัน มันต้องใช้เวลาเพื่อนๆ เพื่อนๆก็รู้ว่าแร่ไอตัวม่วงที่เราตี พี วี พี อ่ะ ไอตัวเพชรสีม่วงคือมันได้น้อยมาก ห้าร้อย สามร้อย สี่ร้อย แล้วแต่ลีกของเพื่อนๆที่ว่าเพื่อนอยู่ลีกไหนนะ อ่ะ สมแล้วครับผมคือได้ตัวอะไร คือเที่ยวสองนี่คือกากมากๆเลย ผมแทบจะร้องอ่ะที่ เอาไปดูกันเลยครับผมว่าได้ตัวอะไร สามเท่านะเพื่อนๆ อ่ะ เจ็ดดาวมาตัวแรกเลย อลิสขาล็อกครับผม เอามาเพื่ออะไรไม่รู้ ตัวใหม่ก็ได้ ตัวใหม่เจ็ดดาวก็ได้ ตัวมาริเจ็ดดาวก็ได้นะ ชินจิห้าดาว ตัวใหม่ตัวมาริเจ็ดดาวก็ได้ ผมไปอัพใส่กัน ให้ช่วยเหลือกันไปบ้าง อ่ะ ไปต่อเลย กดยังเนี่ย สงสัยผมยังพากอยู่มั้ง ตอนอยู่ในเฟรม อ่ะ คือถ้าเพื่อนๆมีทีมโตโร่อยู่สักตัวนี่คือมันจะช่วย support ทีมได้เยอะมากเลย คือช่วยกันแบบไอ้พวกโดนัท ไอ้พวกตี ไอ้ตัวมังกรที่ว่าตีไกลมันช่วยกันได้มากเลยครับผม ถึงโล่มันจะหมดแต่ว่ามันมี buff เลือดอยู่ไง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง ไอ้ตัวของมารีใช่ไหม อ่า มารีก็ดีเหมือนกัน อ่า ดูเพื่อนๆดูเลย ห้าดาวรัวๆ สามเท่านะเพื่อนๆ โอกาสรับนะ สามเท่าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันอะไรสามเท่าไม่รู้ อ่า เพิ่มโอกาสรับเฉยๆ ไม่ใช่สามเท่า ผม พูดผิด ขอโทษด้วยนะครับผม คือทำเพื่ออะไร ครั้งแรกเออ พอใช้ได้แปดดาวมาสองตัว แต่ว่าเลไม่ออก มาเลไม่ออก คือในใจอยากได้เลกับมาเล คือเพื่อนๆอยาก <laughs> ความคิดส่วนตัวนะ ถ้าเราคิดอยากได้ตัวอะไรเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ได้ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ อยู่ที่ไอตัวคุณ คุณ LINE Rangers แล้วมันจะให้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเซ็งเลย อ่ะ ต่อไปก็อุปกรณ์ สงสัยต้อง สิ้นเดือนนี้ไม่ต้องเติมแล้วมั้ง ก็ได้ของ ก็ได้ทีมก็จะเอาอะไรเยอะ เก็บ ทำตัวนี้ดีกว่า รูบี้ก็เก็บเก็บไปเรื่อยเผื่อมันมีตัวใหม่ เห็นว่ามีตัวน้องของบาวออกมาใหม่ครับเพื่อนๆ ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมากเลยน้องของบาว ใส่โบด้วย คือผมก็ติดตามเพจของ อ่า LINE Ranger เอฟ ซี เพื่อนๆก็อย่าลืมไปอุดหนุนเขานะครับผมไปช่วย อ่า กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเขาด้วยนะครับผม ดีมากเลยเพจนี้คือเขาแนะนำวิธีการต่างๆ อ่า ที่เหมาะกับเกม LINE Rangers แล้วเหมาะกับเพื่อนๆเวลเยอะเวลน้อยเยอะเวลน้อย อ่า เฮียอือตุบปากแม่ง <laughs> ทุย เออ อ่า ไปเลย อ่า เปิดมาเลย อีเวนต์ คือในใจผมผมอยากได้หอกมากๆ อ่ะอ๋ออันนี้ไม่ใช่ผมอันนี้เป็นไอ้ fame point fame point คือผมอยากได้หอกหกดาวมากๆเลย คือไม่ต้องเสียกระตังไป อ่า อัปเกรดอีก อันนี้ไปเลยสองร้อยรูบี้มาละ <coughs> ไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ อย่ารอช้าไปเลย กดดิเว้ย <laughs> บอกตัวเอง บอกกับตัวเองครับผม เฮ้ย กดดิ เอา ทำไมไม่กดวะ <laughs> สงสัยตอนนั้นผมกำลังขออ้อนวอนกับคุณ LINE Rangers อยู่สงสัย <laughs> น่าจะใช่ อ้อนวอนเขาอยู่ แบบเขาออกของชุดสองเนี่ย ไอ ไอตัว กาชา Ranger ชุดสองแม่งห้าดาวรัวๆสี่ห้าตัวได้เจ็ดดาวตัวนึงแล้วก็หกดาวตัวนึง ตัวใหม่ก็ไม่ออก คือมันเพิ่มโอกาสรับทำเพื่ออะไร เฮี้ยสุดๆ คนโชคดีก็โชคดีไปนะ แต่สำหรับผมคือเฮี้ยมาก เปิดอันนี้ดีกว่า มาเลย สิบบวกสอง สองร้อยรูบี้ จ้าเอ เหรียญผู้พิทักษ์ <laughs> ตีกาย สองหมื่นเก้า ไอตัวนี้ก็ใช้ได้ครับผม เอาไปใส่แนวหน้าก็ได้ คือมันเป็นของตกแต่งไง มันเพิ่มหลบหลีกด้วย ถึงมันจะไม่เพิ่มวิ่ง เอาไปใส่กับไอ้พวก ไอ้ ตัวโล่เราก็ได้ ไม่เพิ่มวิ่งก็เหอะ <laughs> ก็แล้วแต่ไอ้ความคิดของเพื่อนๆนะ ได้ธนูเทพ ไอ้เทพภูพิทักษ์ อ่า อันนี้มาด้วย ก็หกดาวสองชิ้นแล้วนะ ก็ผมว่าไม่คุ้มอ่ะ คุ้มหรือไม่คุ้ม เออ ผมว่าใช้ได้ ไม่ถึงกับคุ้มใช้ได้ คือ อีเวนต์น่ะ ถ้าเป็นอีเวนต์แบบนั้นก็คือแบบถ้าของ ถ้าของอีวามันน่าจะออกสัก ขั้นต่ำคือต้องห้าชิ้น เออ สี่ชิ้นถึงห้าชิ้นน่ะ ถ้าได้เยอะก็คือหกเจ็ดชิ้นน่ะ คือมันเพิ่มโอกาสทำเพื่ออะไร ตอนนั้นที่ผมเปิดไปก็เท่าเดิมอ่ะ สาม สอง สอง หรือสามชิ้นอ่ะ แถมเป็นหกดาวนะ อันนี้มีอะไรเลย ห้าดาว อัพต้องสี่แสนห้า โอ้โห แล้วก็ต้องไปอัพของหกดาวให้เต็มแม็กอีก หมดตังค์เป็นล้านอ่ะ อัพของแต่ละครั้งอ่ะ อ่ะดูดิ อะไรไม่รู้อ่ะ ดูดิ <laughs> เพิ่มโอกาสทำเพื่ออะไร ได้เพิ่งมาสองชิ้นเลยของอีวา ของหกดาวมาสองชิ้นก็เหอะครับเพื่อนๆ แต่รูบี้เราเนาะ เราอุตส่าห์เก็บ เราอุตส่าห์เติม สำหรับสายเติมนะ แต่ของผมสายฟรี อ่ะ ได้ขวานมาอีกหนึ่งอัน สี่ดาว อัพทางสองก็สามแสนห้าหรือสองแสนห้า ผมจำไม่ได้ละ แล้วก็อัพเป็นหกดาวคือสี่แสนห้าไง คือหมดเป็นล้านอ่ะ แล้วก็ได้ปืนมา อ่ะ สามชิ้นแล้วของอีวา ปืนผมมีสี่ห้ากระบอกแล้วผมไม่ต้องการละผมอยากได้หอก กับชุดปลั๊กผมก็มีแล้วสองสองชุดแล้วก็อ่าโล่คลื่นความร้อนผมก็มี สามโล่อ่าสามโล่ อืม อ่าครับผมก็ ไม่มีอะไรนะครับผมก็หมดแค่นี้ละ คลิปมันจะได้ไม่ยืดยาวกับครั้งแรกที่ผมทำมาเนี่ย ที่ที่ได้มาเมื่อกี้ก็มีแค่นี้แล้วครับผม ดูกันเอาเองนะครับผม ก็ในเกมไม่รู้ผมพูดอะไรไปบ้าง <laughs> คือมันคลิปมันยาวที่ผมอัดอะยาวแล้วมันก็ ไม่มีเสียงเฮียแอปเป็นเฮียอะไรไม่รู้ไม่มีเสียง ก็เลยต้องมาอัดเสียงใหม่เนี่ย ก็มีอยู่แค่นี้แล้วผมที่ได้มาก็เพื่อนๆก็ดูเองว่าเปิดขนาดนี้ มันคุ้มหรือมันไม่คุ้ม ดูกันเองนะครับผม สำหรับห้าร้อยรูบี้ Ranger ผมว่าไม่คุ้มมากเลย คือผมเคยคิดนะว่าจะอยากจะเติมแต่จะเติมทำเติมทำเพื่ออะไรสำหรับ เติมให้เกมแบบแบบเนี้ยเกมที่มันโกงโกงโกงพวกเราแบบเนี้ย แต่ถ้าเล่นคลายเครียดเพื่อนๆก็น่าจะ คลายเครียดได้พอสมควรถ้าเล่นแบบด่านปกตินะไม่เล่น พี วี พี นะ พี วี พี คือเครียดมากอย่าไปเล่นเลย เล่นด่านปกติ raid boss อ่า เล่นสะสมเวลให้มันเก้าสิบเก้าเออ เอส เก้าสิบเก้า เออมันก็พอใจละแล้วก็ตีไปเรื่อยๆคือถ้าเพื่อนๆตีไปถึงแชมเปี้ยนหนึ่งมันก็ไม่ได้ ruby อะไรแล้วไงคือถ้าอยากได้ ruby เยอะก็คือต้องเติมเลยไงถ้าตีไปถึงไอแชมเปี้ยนหนึ่งไง อ่าก็นั่นแหละครับผม ถ้าสุดเราตีไปถึงแชมเปี้ยนหนึ่งปุ๊บเราได้อะไรตัวอะไรแล้วก็เออโอเคกับตัวที่เราได้แล้วมันก็เบื่อแล้วไงเกมนี้มันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนอกจากมันจะอัพใหม่ อัพแบบให้มีด่านด่านแบบอ่าการโหมดการเล่นที่ใหม่กว่าเดิมไม่เป็นแบบนี้อ่าอันนั้นมันก็น่าสน แต่สำหรับผมคือถ้าทำตัวเทพแล้วแล้วก็ ตัวเทพเสร็จแล้วคือก็เหลือแค่ ทำ ทำเลเวลให้เต็ม แล้วก็ไปเล่น พี วี พี ให้ถึงแชมเปี้ยนหนึ่ง เอา ruby มาเปิดกาชารอบหน้าแล้วว่ามันจะมีตัวใหม่ไหมของเดือนต่อต่อไป ผมว่าเดือนหน้า ไอเดือนอะไรว่าเดือนหน้าเดือน เมษา ก็น่าจะเป็นไอพวกตัวเลตัวนี้ปกติไม่งั้นก็จะเป็นตัวน้องของบาวนะที่ใส่ น้องของบาวตัวผู้หญิงอ่ะอืมครับผม ก็ของที่ได้มาเพื่อนๆก็น่าจะดูกันเอาเองแล้วนะครับผมคือ ผมดูไม่ทันคือมันเลื่อนเร็วมากเลย ก็ ถ้าพูดอะไรไม่ถูกใจ หรือว่าพูดคำหยาบอะไรออกไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ส่วนไลน์ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับผม อ่า ขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย